สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยเจ้านี้สามตัวตรง มนุษย์ล่าฝัน สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม ฝากมาชุดเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อไปใบนี้ปักหน่วยบน ฝากมาห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง อดีตที่แล้ว เก้า สอง ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าแปดหนึ่งต่อไปเจ้านี้ ดับล่าง ฝากมาดับสี่ตัวเดียว ดับสี่ตัวเดียว ก็คือดับสิบหน่วยล่าง ต่อไปสายลมเหนือ แต้มสอนอโบน ฝากมาแต้มสอง เต็มหกเต็มเจ็ด เต็มแปดเต็มเก้าเต็มศูนย์ฝากมาหกตัวหกแต้ม ตอบมาสุบโชติ สอนอโบนเชียงขาย ฝากมาห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็ ฝากมา คู่สองตัว ตรองตด สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็เคปหน้าจอได้นะท่านฝากมา ยี่สิบห้าคู่ ต่อมาเจ้านี้กุ้ง สิบบน หนึ่งสองสี่หก เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสี่ หก เจ็ดแปดเก้า ต่อไปใบนี้บ้านนี้มีรัก ฝากมาชุดสามตัว ตรองตดสามสิบหกชุด เคปหน้าจอได้นะ แปดหนึ่งห้าแปดสองห้าแปดสามห้าแปด สี่ห้าแปดหนึ่งหกแปดสองหกนะท่านก็ไล่ไป ต่อไปเจ้านี้ มนุษย์ล่าฝันน้ำนอง ฝากมาคู่บนล่าง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สามแปด แปดสาม หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สามแปดแปดสาม ต่อไปใบนี้ ก็เป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยสองแถว แถวที่หนึ่งเก้าศูนย์แถวที่สอง ศูนย์หนึ่งสองนะท่าน ฝากมาสองแถว ร้อยสิบหน่วยอดีตที่แล้วก็ผ่าน ต่อไป ใบนี้ เป็นแนวทางสิบล่างสามตัว หนึ่งหกเจ็ด อดีตที่แล้วฝากมาแปดสามสี่ อดีตที่แล้วก็ผ่านสี่ สิบล่าง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งหกเจ็ดสามตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ สองตัวล่าง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ตามด้วยศูนย์สี่อดีตที่แล้วหลุดนะ และก็สองสามสี่วิ่ง วิ่งสิบหน่วยล่าง ต่อมาครับใบนี้ สอนอโบนฟัดทอง เจ้าสุบโชคฝากมาศูนย์หนึ่ง สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งสองหกเก้า ฝากมาห้าตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ดับหน่วยโบน เจ้านี้ก็ฝากมาดับหกตัวเดียว ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากอดีตที่แล้วก็ฝากมาดับสี่ ต่อมาเจ้านี้ดับร้อย ฝากมาห้าสี่หนึ่ง และก็ แปดศูนย์หนึ่ง เหลือเหลือสองสามหกเจ็ดเก้า สองสามหกเจ็ดเก้า เจ้านี้ใบนี้ก็ฝากมาอีกหนึ่งแนวทางดับเหลือเด่นหลักร้อย ต่อไปเจ้านี้ครับท่านสิบโบน อดีตที่แล้วหกศูนย์หนึ่งพันหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งห้าหก หนึ่งและก็ห้าและก็หก ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางสิบบน ต่อไปใบนี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทางสิบบน สามแถว แถวที่หนึ่งสองสามหกเก้าแถวที่สอง สี่หกศูนย์สอง แถวที่สามหนึ่งห้าหก สรุปแล้วชนหกตัวเดียวครับนะ ชนหกตัวเดียวสามแถว ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่าน สน.บนนะก็เป็นแนวทางสิบหน่วยบน เจ้ามุดฝากมาอดีตที่แล้ว หลุด แนวทางใหม่นี่ก็ฝากมาหก ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์หกเจ็ดเก้าครับนะ ก็ขอขอบคุณมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย